สวัสดีครับพี่น้องไปครับเมื่อนี้ครับบ่าวสถาพรคนมักเลาะคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับทางออนซอนทีวีนะครับทีวีของพี่น้องปองปายชาวอีสานนะครับนำสาระสิ่งดีๆนะครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่หมอลองหมอลำความมวลความซืนฝากต้อนพี่น้องปองปาย มื้อนี้ครับบ่าวสถาพรสิพามาเลาะที่บ้านแสนต่อตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นหมู่บ้านครับพี่น้องครับที่ส่งออกเรื่องราวของ จิ้งหรีดครับพี่น้องครับ จิ้งหรีดนะครับเขาเจ้าเลี้ยงจิ้งหรีด นะครับทำผลิตภัณฑ์ส่งออกไปขายต่างประเทศครับพี่น้องครับ เรื่องราวสิเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งครับพี่น้องครับนะครับแล้วก็มาเบิ่งจิ้งหรีดใหญ่2ตัวจิ้งหรีดยักษ์ครับทางเข้าบ้าน <laughs> มาเบิ่งครับพี่น้องครับไปน้ำกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะออนซอนทีวี PSI ช่อง112ครับพี่น้องครับมาไปน้ำกันครับ นี่ล่ะครับพี่น้องครับป้ายบ้านแสนต่อยินดีต้อนรับเวลคัมครับพี่น้องครับ พุ่นครับจิ้งหรีดใหญ่2ตัววุ้ยเจินเทินอยู่พี่น้องพุ่นตัวหนึ่งครับ มี2ตัวตัวแม่กับตัวเถิกครับพี่น้อง นะครับ ควร เจินเทินอยู่เจินเทินอยู่ นะครับถ้ามันสุดยอดคุณทางเข้า นะครับบ้านแสนต่อคุณประตู คุณครับพี่น้องประตูบ้าน คุณครับปะเฮาสีไปเลาะน้ำกันครับพี่น้องครับ ไปน้ำกันกับบ่าวสถาพรครับพี่น้องครับ พี่น้องครับตอนนี้ผมมาฮอดนะครับโล่งจิ้งหรีดแล้วอีพอกำลังเตรียมจิ้งหรีดนะครับเพื่อที่ไปขายนะครับ ขึ้นรถเดี๋ยวพ่อ โอ้ยจิ้งหรีดเท่าก็ยังตัวใหญ่อ้วนพี่แท้วะ เพราะมันธรรมดา คันพี่น้องได้ไปครัวกินหรือว่า ไปเฮ็ดกับเขาวนี่ ทอดขายนี่กำไรดีเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเขาสิมาตัดภาพมาเบิ่งครับพี่น้องครับว่าจิ้งหรีดมันใหญ่ขนาดไหน พวนนี่พอ อันนี้ฟาร์มของเจ้าของ
ฟาร์มของไทยพี่น้องนี่แหละ
ให้พี่น้อง อีพอมารับเอา
มารับเอา
มารับเอา โอ้ยมีแต่ตัวยังไงคุณ จิ้งหรีดครับพี่น้องครับจิ้งหรีด มันเป็นธรรมดาคุณเบ้ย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 คุณ
ตัวใหญ่ไข่เต็มท้องพุ่นแล้ว
ตัวใหญ่ไข่เต็มท้อง พวน เต็มหม้อกวากอยู่แล้วพอเนาะพวน มื่อนี้ขายมื่อนี้ได้จักบาทพอ
มันก็
ฮะ
มันบ่ค่อยแน่นอนปานใดดอกเรื่องขายนั่นเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันขึ้นอยู่กับฟ้าฝนนำ
ฟ้าฝน
คันนั้นบ่เป็นฟ้าเป็นฝนก็มันก็พอมีกำไร
กำไรดี
กำไรดี พออยู่ได้
หมดดีจักบาทพอนี่เจ้าเสื้อนี่
นี่ดิ เอาน้ำเพิ่นไปก็เพิ่นก็ส่งให้
ส่งให้ราคา
โลละ 100อะไรนั้นไปนี่
กันเอง โลละ100
เอาไปเทีย20 โล20 โลไปนี่ละ
20 โล นี่พออยู่บ้านไหนมา
อยู่บุญแล้วอยู่อำเภอห้วยเม็ก
ห้วยเม็กกาฬสินธุ์
ครับ
เบ้อมาไกลตัวนี้ นะครับ
มาไกลอยู่พอสมควร
มาไกล เจ้าของมันเจ้าของเพิ่นเด้
อยู่ข้างในพุ่นเลยครับ
ทางไหนติ
เพิ่นจับแม่งอยู่ จับแม่ง
เอาขอให้สุกๆมันนะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
นะครับ จำหน่ายของอยู่ของกินครับพี่น้อง บัดนี้เฮาสิเข้าไปเบิ่ง ฟาร์มจิ้งหรีดนะครับอันนี้เป็นเฮียนแรกครับพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่ง พุ่นครับจิ้งหรีด เพิ่นห้องจิ๊ดจิ๊ดจ้วนี่รุ่นน้อยครับเพิ่น มาเบิ่งเจ้าของเพิ่นเบ้ยสแม่นสุดยอดเพิ่นขายจิ้งหรีด เพิ่น โอ้ จิ้งหรีดใหญ่จิ้งหรีดใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งน้อยเนาะแม่เนาะ เพิ่น ไปเบิ่งอีแม่กำลังตักครับพี่น้องครับกำลังตักจิ้งหรีดส่วนจิ้งหรีดขาย มื้อนี้เฮาพากันออกทีวีครับให้พี่น้องเบิ่งกันทางออนซอนทีวี นะครับช่อง112กับบ่าวสถาพร คนสูงขาวโปร่งจมูกโด่งเพอร์เฟกต์เพิ่น เบ้ย เพิ่น นะครับ นี่คืออีกอาชีพหนึ่ง เลี้ยงยากก็แม่เลี้ยงยากบ่
จะ ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย
อันบ่ยากคือเลี้ยงคนเนาะครับ
จ้า
เลี้ยงคนนี่ของเงินอยู่ตลอดมันมือมันเว้น
คนนั่งในขวากอย่างเดียวเพิ่นก็หากิน
พวน อันเสียดำๆนี่มัน พนักงานตินี่ มีคนมาซื้อ
นี่ล่ะผู้คนเป็นผู้มาซื้อให้น่ะ
ผู้มาซื้อให้มาแต่ห้วยเม็ก อัน ผู้บ่าวผู้สาวเนี่ยคู่นี่บ่มาซื้อ
นี่ล่ะครับ
<laughs> มาจากห้วยเม็ก ครับพี่น้องครับ พากันสั่นลง หมดแล้วครับ มือ เมียตัว อ้วนๆพี่ๆอ้วนคือจังพิธีก่อนเนาะแม่เนาะ อ้วน มาเด้อมากินจิ้งหรีดมันร้องติดติด อยู่ใน อะไร ในกะละมังที่ <laughs> คนละกับสั้นเอาเบ้ย กินหัวอาหารติแม่ มันกินหัวอาหาร เพิ่นพระเจ้ากำลังมาสั่งครับพี่น้องครับ เพิ่น คนที่แม่ข่อย แม่เจ้าไปขายอันมือนึงได้จักโลครับ
โอ้จัก
ไปเรื่อยๆ
แล้วแต่
กับไรมือละพันนี่สิ
ไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาซื้อเขา
เออ แล้วเขาจะซื้อเนาะแม่เนาะ
เออคนซื้อดีก็
คน
ขายดี
โอ้หลายครับพี่น้องครับนี่โรงเรือนครับโรงเรือน แต่ว่าต้องมีแนวกัน มดแดงกัดด้วยแม่ เออ แล้วก็อันนี้เป็นรังไข่
ตั้งไข่
รังไข่ครับพี่น้องครับรังไข่
ตั้งไข่ของไข่ก่อน
เออรังไข่เขาเจ้าก็ขาย เออ เจ้าก็ขายให้กัน
ขายอยู่เหรอเขามาหลายก็ขายต่อไป
คน พี่น้อง ในกะละมังครับ
ลังไข่
รังไข่หุ่นเว้ยหุ่นเอาเทลงเทลงหุ่น เทฝุ่นหุ่นเทลง เอ้ยพี่น้องที่กำลังชมรายการครับเอาไปครัวเนาะพี่น้องเนาะ บางที บ้านเฮาก็มีการอบแห้งเฮ็ดเป็น เยี่ยงก่อนแม่ ส่งออกเมืองนอกไหม เออ เป็นน้ำจิ้มเป็น แก้วเป็นหยังเนาะเขาเจ้ากินกับขนมปังส่งออกเมืองนอก อเมริกา คนแล้วเบ้ยพุ่น เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศจิ้งหรีดครับพี่น้องครับ ขายหมดนี่ได้เงินจากบาทไหม
มันก็ 20 โลก็ได้2,000ขนาดขายอยู่นี่
20 โลก็ได้2,000อันนี้ขายได้ราคาส่ง
ขายอยู่หน้าฟาร์มเนาะ
ขายหน้าฟาร์ม ผู้ใดที่สนใจก็มา ทางเข้าบ้านนั้นแสนตัว ข้างแสนเจริญค่าเหล็กนะครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ๆไข่ๆ
ตัวใหญ่ๆไข่ๆอ้วนๆพีๆบำรุงสุขภาพกินจิ้งหรีดบ่ต้องไปไต่ยาก <laughs> มาเอานี่รถโลละ100ตอนนี้ไปไต่ก็ ยาสารเคมีนะแม่เนาะ น้ำไผ่น้ำหน้า อันนี้กินอันนั้นกินห้ำดิแม่
หัวอาหารจ้ะ
เอาหัวหันติดิหัวหันอันบดยังดีแล้ว ครับ ครับพี่น้องครับ นี่ ครับโอ้ยนะครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับตัวอ้วนๆไข่ๆ บรรยากาศดีๆครับ กินจิ้งหรีด ครัวทอดดีๆครับหรือจะไปทอดไปครัวก็ได้ แต่มัก บางคนก็ไปแกงใส่น้องไปสมนะแม่ เฮ็ดหยังก็แซ่บว่าตั้งแต่ เฮ็ดครับ คันคนบ่เฮ็ดบ่ได้กิน คนคาด เอานะครับพี่น้องครับบ้าน ของเฮานะครับเป็นหมู่บ้านเลี้ยงจิ้งหรีด อันดับหนึ่งของ ประเทศก็ว่าได้ นะครับ อยู่หม่องนี้ครับ ขนาดมา หลังแรกครับข้างเข้าบ้าน บวชสั้น โอ้ อันซุปมันออกไปข้างนอกพี่พ่อแม่
มันออกก็มีอยู่เต้ากลับว่าเขาไป
ค่อยเข้าไป เข้าไป ครับพี่น้องคนข้างนี้ก็ค้างไว้กำลังกินเงี้ยกินน้ำอยู่ อันตกน้ำบ่ตายแล้วแม่เนาะ
ตายมัน
<laughs> มีขาอยู่เนาะ
หัวมันลอยดี
ร้อยดี
ลอยไปที่ยังนี่ตัว
เพิ่นให้กะละมังครับพี่น้องมาเบิ่งกะละมัง
มาดูมาดู
เพิ่น กะละมังครับโอ้เท่ของแล้ววันนี้เอา อย่าเอาหัวอาหารเด้อเดี๋ยวคนสิอ้วน
เอา
<laughs> เพิ่นเต็มหม้อกอก น้ำแก่ผนังกะหลายครับพี่น้องครับ โอ้ยอาชีพเงินดีขายมื้อนี้ได้เงินเป็นแสน แสนสาหัสติแม่
สาหัส
<laughs> คันหัวอาหารบ่ได้ซื้อใครเนาะ
แม่นตัว
มันแพงหัวอาหาร ถือว่าอยู่ได้มาอันสองเท่า
แต่มา
เลี้ยงผู้เดียว
เลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงคนเดียว จักเดือนเขาได้ขายแม่
35 วันก็ได้ขายแล้ว
35 วันได้ขาย นะครับ อันพันตัวน้อยๆเขาก็ขายมันอยู่นี่
ตัวน้อยๆมันไม่ขายหรอกเขาก็เลี้ยงไว้อยู่
เลี้ยงไปเยอะสิไปเรื่อยๆ
เลี้ยงขายก็ได้
บางคนก็ขายตัวน้อยขายเขาขายไข่
ไข่ล่ะมีผู้มาเอาเขาก็ขายไข่
ขายไข่ขายไข่ตีตัวน้อยว่าขาย แต่ไข่
เดี๋ยวไปทำพันธุ์กับไข่กับ
โอ้กันเอาไปเฮ็ดพันนี่ต้องซื้อตัวไข่ไปเฮ็ด
เขาก็ต้องเอาไข่มันก่อน
เอาไข่มันเนาะแม่เนาะ
ยังเลยค่ะ
อันนั้นเจ้าของตีแม่เนี่ยอันยืนตัวดำๆมันเฝ้าอยู่นั่น เอ้ยเอ้ยลงมาอย่าไปกันง่อยคักหลายเอา เอ้ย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  ลงลง ควร หวัดดีหวัดดี <laughs> ทักทายออกรายการทีวีพี่น้อง <laughs> นี่คือเจ้าของอีกคนหนึ่ง ว่ายำจีดีแล้ว <laughs> เป็นตาหนาย จั
มาหมอกอก
กโลแล้วแม่
5 โล
ฮะ
5 กิโลค่ะ
อันนี้5 กิโลตีนี่ โอ้ยอยากเอาไปอันขัวใส่ งานแต่งเนาะ ขัวจิ้งหรีดกับแก้วบองกับลวกผัก <laughs>
ไปแล้วบัดนี้ค่ะ
คือสิคักคือสิแน่ แล้วตีแม่
จับแล้วแล้ว
ตี
คนพ่อแล้วเพิ่นเอา20 โล
มื้อนี้เอา
20 โลก่อน
20 โล
จ้ะ
20 กิโลโลละ100ก็เป็นเงิน 2,000 บาท
จ้ะ
โอ้เศร้ามานี่เงิน 2,000 เอาเงินไปใส่ละแม่เอ้ย
เอาไว้นี่ละเนาะ
<laughs> ในกระเป๋าดิติ เอานะครับมื้อนี้
เดี๋ยวก็ออกแล้ว
บ่าวสถาพรมาเลาะเยี่ยมเลาะยามอาชีพหนึ่งครับพี่น้องครับเลี้ยงจิ้งหรีด อันนี้ฟาร์มของคุณแม่
จ้า
แม่ยังก็
แม่เซียน
แม่เซียนเนาะแม่ยายเซียน
จ้าแม่เซียน
แม่ยายเซียนทางเขานี่แหละครับพี่น้องครับ อันจิ้งหรีดสองตัวทางเขานั้น
แม่ก็เลี้ยงไว้กัน
เลี้ยงไว้ที่บ่ให้กินแย่เทีย <laughs> ทางเขาเฮียนทางเขาบ้านนะครับ
เลี้ยงไว้คือกันล่ะเฮียนก็อยู่หั่นล่ะ
ทั้งหมดจักบ่อละแม่ทั้งหมดนี่
บ่มัน21บ่นั่นบ่
21 บ่อ
จ้า
บ่อหนึ่งตกจักบาทครับ
บ่ละจังซี่ล่ะ ก็ได้
พ่อ 5,000 บ่
บ่ได้ซองนี่ล่ะ 2,000 นี่ล่ะ
2-3 พัน
อยู่นี่เพิ่นเอาไปแล้ว5 โลอยู่พุ่นเพิ่นเอามาจากหั่น
เออ
ก็เลยได้บ่ละแค่
ถือก็ถือว่าบ่อละ
20
ตีไว้20 กิโลบ่อหนึ่ง
บ่ละ 20 กิโลเท่านั้นล่ะจ้า
20 กิโลแล้ว ก็ถือว่า20 บ่อสองสองเป็นสี่ 40,000
<laughs> ประมาณนั้นล่ะก็หักหัวหารออกก็สิเหลือ
35 มื้อนี่ได้40,000หัวอาหารนี่ บ่อหนึ่งอันบ่อหนึ่งตกจักบาทแม่เฉลี่ยแล้ว35 มื้อ
บ่อหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่สอบ
สี่กระสอบ
จ้า
สอบละจักบาท
สอบละ478 บาท
478 480ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าอยู่ได้ ดีก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทย เฮ็ดงานอยู่บ้าน
ผู้เฒ่ารุ่นนี้ก็จังซี่ล่ะ
อยู่บ้านเนาะโอ้นะครับ
รับเอาส่วนหน่อยรับบ่ได้เอาส่วนหลายคือเพิ่นดอก
เอาพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจอยากมาเบิ่งชมงานนะครับก็มาเบิ่งได้ที่บ้านแสนตองมหาแม่เซียน มาแวะซื้อได้นะครับพี่น้อง
ซื้อรถเดี๋ยวนี้กำลังมีตัวตรงๆ
โตตรงๆนะครับฝากมาซื้อนะพี่น้องเด้อ
มันสิเบิดก่อนมาเลย
นะครับ มันสิหมดก่อน เขาก็มีหลายรุ่นอยู่
จ้า
อันนี้ก็เป็นรังไข่ครับพี่น้องครับรังไข่ ที่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับรังไข่รังไข่พุ่น ท่านนี้ก็เป็นตัวน้อย หลายขนาดครับพี่น้องครับหลายขนาดตัวน้อยๆพุ่น ตัวน้อยครับ หลายอย่างหลายรุ่นนะครับพี่น้องครับ เอามาหาแม่เซียนได้ครับแม่เซียน อันนี้ มันกินท่าได้อิ่มป่ะเนี่ยสามารถเอาไปกินอีก
เอาไปใส่ตัวใดมันสิมันเอาไปได้อีกได้บ่ได้ทิ่มดอก
ไม่ได้ทิมไม่ได้ทิมมันกินตลอด
จ้าเฮาเอาฮอนเอาออก
กินหัวอาหาร บางคนก็เลี้ยงด้วยใบมันติ
ใบมันก็เลี้ยงอยู่แต่มันบ่
มันบ่ค่อยดีเนาะ
มันบ่ค่อยมันก็บ่ใหญ่เนาะ
บ่ค่อยใหญ่ ใหญ่ซ่า
กินจั่งซี้ล่ะ
กินหัวอาหาร นะครับพี่น้องครับตั้งแต่กับฝาก เอาแม่เซียนบอกมีจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่นี่
จำได้
เอาพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจอยากจะมา เบิ่งฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดของแม่เซียน ก็มาได้
087
087ครับพี่น้องครับ
234
234
73 44
7344 เอาอีกรอบหนึ่งแม่
23
0
087
087
234
234เนี่ยก็
7344
7344ครับพี่น้องครับ นี่คือ บ่าวสถาพรคนมักเลาะ
เอ้ยเขาก็เห็น
นะครับพี่น้องครับเลาะมาเยี่ยมมายามนะครับออกทางออนซอนทีวี PSI ช่อง112ครับนะครับเลาะมาเยี่ยมยามแม่เซียน คนเฮ็ดอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว35มื้อนะครับ35 วันจัดขายเลยครับพี่น้องครับขาย ให้พี่น้องได้ไปอยู่ไปกินไปครัวไปทอด นะครับ หรือที่ไปตำป่นตำแจ่วได้หมด นะครับ มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณคุณแม่เซียนหลายๆขอให้ค้าขายร่ำรวยอย่าลืมครับ เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้มนะครับ วิญชาพระจันทร์ยิ้ม กาแฟพระจันทร์ยิ้มและก็สบู่ตราพระจันทร์ยิ้มทั้งสบู่ ฟอกหน้านะครับชำระล้างหน้าและก็สบู่ชำระร่างกายนะครับตราพระจันทร์ยิ้มพร้อมกับยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มร่วมเดินทางนำกันครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง